สวัสดีค่ะ วันนี้เซลบอมจะมาแนะนำของตัว จี แอล Sport ให้ลูกค้าทุกท่านทราบนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัว จี แอล Sport นะคะ กระจังหน้าตรงหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบขีดนะ ไฟนะคะ ไฟ Daylight หรือไฟ Daytime จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ส่วนนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดกับตัวถังรถเนาะนะ แล้วก็ เออ นะคะ อ่ะ แล้วเรามาดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนข้างในนะคะก็ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มกดอัตโนมัติเนาะ แล้วก็มากุญแจนะคะ กุญแจจะเป็นแบบมือบิดนะคะ ส่วนตรงหน้าพวงมาลัยนะคะ จะมีมัลติฟังก์ชันให้กับลูกค้า อ่ะ อ่ะ เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังของเรานะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะคะ ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ถังน้ำมันนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะสามารถรับได้อยู่ที่ E อี ยี่สิบ นะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ ที่ยังไม่รองรับตอนนี้คือ อี แปดห้า นะคะ ลูกค้าองค์ประกอบโดยรวมก็จะมีประมาณนี้ของตัว จี แอล Sport นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ด้านข้างให้กับลูกค้าด้วยนะคะพร้อมสติกเกอร์ด้านหน้า Sport Edition นะคะ สวยหรูดูแพง สวัสดีค่ะ หลังจากที่บอมพาลูกค้าดูส่วนประกอบต่างๆของตัว จี แอล Sport แล้วนะคะ หม่อมก็จะมาเสนอโปรโมชั่นแรงๆให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ สองพันห้าร้อย นะคะ ก็คือรถรถคันที่บอมให้ลูกค้าดูเมื่อกี้ ลูกค้าก็คือลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ สองพันห้าร้อย บาท วันที่ลูกค้ารับรถเท่ากับลูกค้าจ่าย อ่าออกรถแค่ศูนย์บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นแรงๆนะคะ หรืออยากได้โปรโมชั่นที่บ๋อมเสนอไป ก็สามารถทักมาใน ไอ ดี ไลน์ล่างด้านล่างที่บ๋อมขึ้นให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ บ๋อมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ